กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้โอ้โหได้กับข้าวกับป๋าเมนู จ่องดังที่สุดในภาคเหนือพ่อแม่พี่น้องจ่องยักษ์ใหญ่ช่องยักษ์ใหญ่ San CE พ่อแม่พี่น้องเนาะ San CE ตีอีปอเปิ้นอีก้าหม้อขนาดอีก้าหม้อขนาดเนี่ย ฝีมือ ระดับยากับเขาเนี่ยบ่ต้องอู้ถึงพ่อแม่พี่น้องเมนูแรกจะเป็นเอ่อหมูตำพ่อแม่พี่น้องตำ ไล่เลี้ยงไปละทีเมนูพ่อแม่พี่น้องน้ำพริกหมูตำ ต้มกับเบอร์เกอร์กินเหมือนกันพ่อแม่พี่น้องอ้าวลองดู หืม หืม ขอมกำพ่อแม่พี่น้อง มันมีหลายรสเข้ามา มันๆพ่อแม่พี่น้อง น้ำพริกหมูตำมันๆหอมคา จะไปน้ำพริกคากับบ่ใจนะ อืม หอมคาหรือว่าหอมคานี่ หอมคำประมาณพี่น้อง แต่ติ๋วหูคือมัน อืม ขอบรรยายตามความรู้สึกที่ต้องกินเนอะ ออกมันกลมกล่อมป่ะไหมพี่น้อง มันกลมกล่อม อืม ฝาปิดหมดวันปล่อยไปน้องฝนตกหมดวันหมดคืน ออกมันกลมกล่อมปล่อยไปน้อง เนื้อติดมันลมควัน เสือร้องไห้รมควันปล่อยไปน้อง อือหือ อืม เสือหอมรมควันเสือร้องไห้เนี่ยผมหมายไปน้อง รวมควัน ต้องเอาไปถอดเอาไปปิ้งกันได้ผมหมายไปน้อง มันมีมันมันมีความฉ่ำ อืม ปกติเนื้อเสือจะจะเหนียวขนาดนะผมหมายไปน้อง อืมตอนนี้หนุ่มเกี่ยวไงอ่ะ อืม น่าดี มาแล้วไอ้แสบแสบเลิกโรงเรียนแล้ว ห้องรอลึก ขับรถถีบขับรถไถอะลงห้องรอ นาซับไถครับห้องรอเป็นไม่หินไม่แห่นาเวอะหมดโอ้ ละอ่อนนะเนาะ ห้าขนาดปอมให้พี่น้อง ปากเจอหน้าเนื้อถลุงถลอก เอาหน้าลง อืม ปกติจินจะอีนะโหปลโรเกี้ยวจนเข้าหมดแอปนะผมมาไปลอง ตอนนี้ปุ่นบอกว่าเนี่ยจะได้มัน มันไปทางหนุ่มๆเลยอะประมาณไปลอง ชอบติดมันประมาณไปลอง หอม หวานมัน กราบขออภัยประมาณนี้ จะดังหน่อยอะ เอา เข็นบ่ได้มาเหมือน นี่จิกไปได้แล้วนะ อ่ะลองฟังเสียงอ่ะ เอา อืม นุ่ม บะเหนียว ปลาได้เคี่ยว หนังปองทอดใหม่ๆมันขนาดปอไหมพี่นะ อืม หมดเลย นกยังชอบผมไม่พี่น้อง มันบะเหนียวนะ <laughs> ผมไม่พี่น้องปกติเสือร้องไห้เนี่ยโอ้โหเกี้ยวเนี่ยเข้ามา นี่ต้อมเอาเล็บเอาเล็บจิกอย่างเข้า อ่ะ นกยังชอบเลย อืม น้ำพริกหมูตำ หนังปองเนี่ย แนะนำกินกับน้ำพริกอ่องประมาณเป็นอ่องล้ำเข้ากันขนาด กินมาเต็มๆหอมมัน อืม มีอยู่ตัวเดียวแมงวันอ่ะแต่มันมันบิน อืม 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 บรรยากาศ ตกแล้วก็หยุด ตกแล้วหยุดตกแล้วหยุดหมดคืนพ่อแม่พี่น้องแล้วก็หมดวันด้วย ฝนตกใส่เจ้า การก็ว่างเสียประมาณว่า วัยกำลังหายผมไปบ้าง สองขวบสองเดือน บ่เคยอยู่ดึงบ่เคย บ่ก็อยู่ดึงบ่ก็บ่เคยอยู่กับเตี่ย เอาละผมมาไปลอง เอามาสรุปกันเลย ช่องดังช่องใหญ่ผมมาไปลอง โอเคผมมาพี่น้องช่องดังช่องใหญ่เรามาสรุปกันเลย น้ำ น้ำพริกหมูตำผมแม่พี่น้องออกมันๆออกไปกลมกล่อมผมแม่พี่น้องเนาะ มันๆ กลมกล่อม แล้วก็ หนังปองเนี่ยผมแม่พี่น้องต้องชอบ ก็คือมันจะทอดใหม่ๆแล้วก็ย่างมาใหม่ๆผมแม่พี่น้อง มันจะมีความหอมของหนังงัวเลยอะ แล้วก็ แล้วก็มาออกมันๆปอแม่พี่น้องลำเมาะ อันนี้ก็รสชาติกลางๆปอแม่พี่น้องมันๆกลมกล่อมเนาะ หนังป้องก็จะเป็นอี้ปอแม่พี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้ได้เหมือนปอแม่พี่น้องนี่ใส่ตู้เย็นไว้แล้วเวลาเขาจะทอดกินเขาก็ เอามาแค่กำเดียวปอแม่พี่น้องเวลาทอดเนี่ยฟูแตกเต็มกระทะเลยเนาะปอแม่พี่น้องเนาะ แพอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ลองสั่งพอปอแม่พี่น้อง มันจึงว่าหายากปอแม่พี่น้อง เนาะ การสั่งปอแม่พี่น้องต้มบะยากเป็น คิว อาร์ code เนี่ยปอแม่พี่น้องกด stop <laughs> กด stop เบอร์ไว้เด้อปอแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเพราะว่าช่องปลอมมันนักปอแม่พี่น้อง เป็นบางครั้งละมาขโมยดูทิปต้องไปแล้วนี่ต้องกลัว ไปปะ เอาอย่างอื่นไปแปะลงแปะลิงแตนบังแตนไหนเนาะปอแม่พี่น้องเนาะอันนี้ต้องจะมือบังไว้เนอะปอแม่พี่น้องเนาะ อ่าช่องทางในการติดต่อปอแม่พี่น้อง กด stop ไว้ปอแม่พี่น้องเนาะถ้าแพ้บัตรตันก็กด stop กด stop ไว้แล้วก็ฮือคนสำหรับคนเฒ่าคนแก่ก็ฮือลูกหลานนี่เนอเนาะปอแม่พี่น้อง ฮือลูกหลานกด stop แล้วฮือลูกหลานพิมพ์พิมพ์พิมพ์ add ไลน์แอดหยังแล้วก็เบอร์โทรเบอร์โทรเนาะปอแม่พี่น้องเพราะว่า คิว อาร์ Code เนี่ยต้อมบ่อยาก บ่อยากออกเพราะว่าเป็นบางครั้งต้อมช่องปลอมลักขโมยคลิปดูคลิปไปแล้วเอา อะอย่างบ่ฮู้มาแปะแตนนี่ต้อมกลัวจะเอเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้น พิมพ์ โทรเนาะพ่อแม่พี่น้องโทรกับเนี่ยไลน์ที่ต้อมฮื้อพอเมื่อกี้ก็สต็อปไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องลองพอพ่อแม่พี่น้องล้ำก็บ่เสียจื้อจ่องดังจ่องอันดับหนึ่งของ ภาคเหนือเนาะพ่อแม่พี่น้องช่องอาหาร หนังปองแนะนำให้กินกับน้ำพริกอ่องลำเมาะเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำพริกเนี่ยกินกับผักลวกผักอย่างเนี่ยเข้าลำเมาะส่วนเสือเสือหอมพ่อแม่พี่น้องเสือร้องไห้รมควันพ่อแม่พี่น้อง บะเหนียวนุ่ม แนะนำกินกับ เนี่ยน้ำพริก จิ้มแจ่วพ่อแม่พี่น้องน้ำพริกแจ่วกินเข้ากันล้ำหม้อขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจะได้แพ้สนใจก็ลองไปตักไปท้ายคอเนอร์เนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม